อ้วนหน่อยอ้วนหน่อยนี่ฮะนะ
อ๋อหัวข้างในกับซับเลย
ซับมันแหมนั่นน่ะ
เราไม่เห็น
โอ้ยมันก็อยู่ในเนาะ
สีตา
เอาบ่แม่มันอยู่ใน
บ่แม่นมันหลงเถียงกันแม่
เดี๋ยวก็เสียเด้อเดี๋ยวก็เสียแต่อยู่ทางนี้ซับ ลงสิซับเอากินหัวนั่น
ใส่ละแม่
อร่อยเพิ่นแล้วเสียดอก
สั่งคนไหนมัน
มันสิกลับไปที่นี่ก็ได้ป้อ
ไม่ได้ร้ายก็กินค่าทางป่าอยู่ดิ
อยู่ไสอยู่ไสมันซับแล้วอยู่ไส
เก็บค่าทางป่าอยู่เด้อ
เก็บค่าทางป่าอยู่กินน้ำมัน ไป
เนี่ย
เก็บค่าทางป่าให้อยู่ดิ
เก็บค่าทางป่าอยู่เด้อ
เก็บเลยเก็บเลย
โอ้ยเก็บเลยเก็บเลยท่านผู้ใดมันไหล
บัว
เออเก็บเลย
เราเอาดาวแดงกลมนึงพ่อละ
<laughs>
เดี๋ยวหยิบปล่อยฟันนี่มึง
เอาง่ายๆนะ จอยระวังนี่เสียบหัวด้วยนั่นแหลมๆเนี่ย
จะสั่นจังหวะแล้วว่า
ระวังระวังหัวแม่ใหม่เด้อพี่ฮอ หัวแม่ใหม่เด้อ
เอาเลย
<laughs> จะฟันแล้วเด้อ
โรงพยาบาลไป
บ่ใหญ่ก็ซ้ำนั่นก็พอละย้ายหล่นตาแล้ว
พ่อใหญ่ได้
หัวบักไงล่ะ
ตาตากอก
ป้าเถอะเนาะ
เรา
ดูแม่
แท้
แม่ตาจอยได้หำหัวนะเนาะป้าเถอะเนาะ
สิแค่หัวเนี่ยพ่อสิแค่หัวนั่น
หัวยังใหญ่
หัวหน่อยๆดิบ่มันสิแค่หัวหน่อยๆ
เออ ยังงัดยังงัดยังงัด
เอ้า
เดี๋ยวพ่อขุดทั้งพี่กัน
บู๊เราเอามุนละ
ว่าแต่หัวใหญ่น้ำมนต์นะจ๊ะ
โอ้ย เนี่ยพ่อไอ้ขุดหัวเนี่ย
แค่ที่
น่ะ
เดี๋ยวหัว
หัวนี่มันอยู่ข้าง
ทำไมอย่างนั้นเนาะ
โอ้ยมนต์กับทางมันถอนเนาะ
เบิ่งน่ะจริงมันนะเพิ่นแหน่มันก็ลงตัว
แหมมันจะมันละ
เอาครับอยู่นี่เด้อ
อยู่นี่เด้อ
ผู้ถือกระสอบเลย คล้องมันคล้องเลย
นี่
นี่ยังไง
ตามมาทั้งนี้
ตา
แน่
มันนั่นดิ
เห็นว่าคุณอ่ะ
ได้ปะ
ไง
ไม่
เอาได้เอาได้
หัวเล็กนิดเดียว
แม่นะบ่ได้ยักหวยบ่
เออแม่ก็เงียบเลยอ่ะคนอื่นว่าป้าเท่าได้อีแม่นี่เงียบหลาย ดักแซบเลยอ่ะ
ไม่ตรงนี้มันไม่
เลิกก็บ่เป็นตาคุณเลิกดอกเพราะว่าข่อยบ่มีติง
ไปดูนี่ ผมกันนะ
โอ้ยมันไม่หลงขุดออก
เออไปชมทั้งพุ่นละ
ผมมานี่ละ
ทั้งนี้สิขวดได้พุ่นทั้งพุ่นขวดทมไม่พุ่น
กี่ระบาดนี่
โอ้เลิกสั่น
มันลงเลือกเดียว
มันลงเรือมันลงเนาะ
หัวเรื่องสั่นบ่ค่อยใหญ่ดอก
บ่ใหญ่หรอก
หัวแดงๆแบบนี้
บ่ใช่ตี
ดินมันดูด
ดินมันดูดอยู่
ผม
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
ยาวดินออก
มันบ่ค่อยใหญ่บ่
บ่หัวมันข่อยตาท้อง
ดูมันพอ มา ดูเนี่ย
บ่เอาแม่
เบ็ดยัง
ใส่บ่แม่นจริงมัน
ขาวๆเลย
บ่แม่น หัวมัน
เอาบดติ้งไอ้ยาเป็นนี่นะบดติ้งว่า
ดูไฟเจอนั่นอีกแล้วเนี่ยหัวใหญ่
โอ้ยมันประสานเสียงอยู่หั่น
ดูไฟเจออีกแล้วน่ะ นอนกำลังขุดเห็นขาวๆอยู่แล้ว หัวนั่นหัวใหญ่เท่าเมื่อกี้แหละ ค่อยๆเด้อ
พวกซับนี่บ่เห็นเนี่ยเนาะหัวมัน แม่นแม่ แม่นแม่นจริงมัน ป้าคือเหนียวแท้ มาทั้งทีเลยแม่เนาะ
จากกดถึงมาเป็นจังซี่ล่ะถึงมา ไปพุ่นลาเอาเข้ามาแม่เนี่ยมันไปหาอีฝ่ายพุ่นเลย
เออมันจะไปขุด
พุ่นน่ะสองซึมลืมอยู่
เออโน่นน่ะไฟเห็นไหม
มันเข้าโน้น
ฝ่ายกับบังโน้นน่ะ
โน้นเนี่ย โน้นใต้
ยายสีไข่มาเอาอยู่3-4 มื้อว่าปีนึง
เขาคือบ่ได้ซามันใหญ่คือเพิ่นแน่วะ
ยายสีไข่กับยาย
ได้อยู่เฮาได้อยู่
เขาได้อยู่แต่ว่าบ่หัวใหญ่
แม่ละบ่ได้
เข้าควันละมัน เข้าควันเขา เขาข้าไปยังล่ะ
คันนี้ก็พอแล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
เจ้าพาไป ฟังมันงานอยู่
โอ้ยไปละ
บ้านอุดม
บ่ก็จะหา เขา
เขาก็ได้แล้ว พวกยายนมเขาจะไปขุดก้นได้
ได้ใครเป็นฟักขุดอย่างฟังอย่าง
ฟังพุ่น
ใครได้แล้ว
แล้ว
ขุดนะ ขุดนะนั่นน่ะน้องบุญ
มันมีคนหาเจ้าของเจ้าเมียน้อย คนมัน
ยันเสียมฟาดหัวกันอยู่สอง
พ่อหัวเราเอาจังใดล่ะนี่
ฝ่ายมันลงอีกแล้วหั่น
เอามันลงเนาะ
นั่งแซ่บ
บ่ได้
อุ้ยนับบ่รู้จะคน1 2 3 4 5 6 7
อย่านั่งดูดีไรมันลุกยาก
11 คน
ไม่ไผ่ทั้งหัวมือบักจ้อไปทางหน้าผาก
11 คนเลยว่ะดิ เอา11ก็เจ้าละจ้ะ เมียนว่า
อันนี้ได้อีกนะเออได้อีกนอนน่ะเออโอเค
มันได้ดีอยู่แต่มันหัวเล็กมันนะ
นับตั้งแต่11
11
11 12กับไม้มี3ตัว
จะกินมันบ่นั่น
ใส่ละแม่ไล่มาพี่ ถ้าข้าได้หัว
โอ้โหยายแข็งแรงดีเนาะ
ข้ากลับบ้านเลย
บ่หัวใหญ่ เนี่ยหัวเล็กๆได้หัวเล็ก
หัวบ่ใหญ่ จะไปหากระเจ้าแล้วแม่
นั่นน่ะมันเข้าไม่น่ะ
มันอยู่น้ำกระเจ้า
เงาไม่เนี่ย
มันอยู่น้ำเฮาดอกมันอยู่น้ำกระเจ้า
อยู่ละแม่คอยมองอยู่
กระเจ้ามากับดวง
จ้า เอาด้วยนี่
มันจะเป็นพันลาป้อมที่ได้ยี่ดอก
เนี่ยเขาไม่ได้เนี่ยสักขาทุก
ได้ดูอยู่ดิแต่ว่ามันหาบ่มีหัวมัน
สักขาไปจ้อย
โอ้ก็หัวนั่นล่ะนั่นล่ะเอาลานั่นน่ะ
ไม่ต้องหัวซ้ำนี่แม่
ไข่แล้วหัว
ซ้ำนี่เอาลา
ว่าไป
ใหญ่อยู่ดิล่ะ
ได้ดูดูมันลงดีอยู่แต่ว่าหัว
ไม่ทางหมด
แต่ว่าพวกย้ายกา
ไปทางไหนก็มือสวยเบิด กดไม่อัดตาดิเนี่ย
พวกไม่กา
เอาไป
เขาก็ขายซ้ำนี่เรา
หมดลง
คอยพันใหญ่กว่านี้อยู่เขาเรียกมันขึ้น
ห้วยคอยกูขายรุ่นนี้แล้ว
เอาเอา กองไว้กองไว้ กองไว้ดังไฟใส่หมกไข่หมกมันนี่กิน
เดี๋ยว
สุดแล้วบัดนี้จอดแล้วบัดนี้จอดแล้ว นี่เลยบอกนี่ก็ได้
ไปวุ่นวายยังหันเออบักกันนี่
จอดแล้วจอดแล้ว จริงลงใหญ่ใหญ่มันก็หัวใหญ่
ก็ได้ละเอา
หาไปแม่
บ่มันบ่หา
ถุงยางมันเด้อ
โอ้ย
เขาตัว ไปลอกเขา
ก่อนหาพอเตา
เตา
โอ้ยซับแล้วฟองเลย
หมด
เห็นจริงมัน ไปน้ำมันนี่
หาใหม่ๆดูล่ะ
ไปหาแม่ใหม่
แม่ใหม่ยังไม่ยอมแพ้เหรอ
อีฝ่าย มันอีฝ่าย
ไปในมือแม่ที่พ่อเขาไปเลย
เออ
ฟ้าเป็นหัวใหญ่
มือมาจากเดือกน้ำมือน่ะ
ป้าถนนแม่ใหม่ดูดิ ได้หัวใหญ่เท่าเดิมอีกแล้วเนี่ย เท่าแขนน่ะ ฝ้ายอ่ะ ไม่หัวมันลงนั่นพอดีอ่ะ
หัวน่ะท่วมของมันลง
ลงกลุ่มพอดีเออ
มันลงหม่องหากไม้เนี่ยย้ายเนี่ย หม่องโน้นๆหั่นน่ะ
โอ้ยระวังซับมือกันเด้อล่ะตา
บ่
ซับมือมาเด้อ
ใส่ถุงมืออยู่
ทางนี้เป็นมันหลาย
มันได้ยังไงวะ ข่อยบ่ได้มันน้ำมูนี่อย่าดิว่า
ทางใหม่ก็ทางคักๆคือบ่มี
มาแล้ว
แถวนี้
แม่
มาขาง
เออนั่นละ
เบิดนี่ก็เมียตัวบ่เมียนี่เลย นี่ไปนวลหนาอยู่บ่
นอนเนี่ย
ยับออกวันนี้มันจะเอาหัวนี้ดู
มันใหญ่ด้วยนะ
ไม่บอกกันนี้เนาะ
โอ้ยซับหัวมันมาเด้อมา ซับซับ
หัวใหญ่ด้วยนะ
เออหัวใหญ่หลายนะ
โอ้ย กูว่าเอาหัวซ้ำนี่นะเออลงหวยคุณ
ซับหัวมันเหรอ
ปลามายำแต่เนาะ
หัวใหญ่ด้วยนะ ลงเลิกเนาะแต่ว่าหัวใหญ่
อันมองมันทางไปเลยแล้วทางไปไหน
เออหัวใหญ่เนาะ
หัวมันบัด
นี่ขุดกว้างๆนี่ไฟเดี๋ยวก็ ทับ
มันแบบจุ่มๆกันอยู่มันก็ลงดูตัวนั่นน่ะ
มันบ่เป็นจริงนี่บ่แม่น บ่จริงดอก
มันจริงมันหลายเนาะ
เออหัวใหญ่อยู่ละติง
ได้อยู่
พอเห็นเจ้าขุดเข้ามาพอว่าใหญ่ หัวมันลง
อย่ามาโทษมานะเว้ย
โอ้ ซับอีกแล้ว
โอ้
เบิดแล้ว
โอ้ยมึงเนี่ย แค่ย่างดี
นี่ของข่อยของบักเลิก
จริงแล้วอีฝ่ายมันสิลงหมดเลยอีกบ่
ชั่วโมง
บ่มันลงอ่ะ หอบยังสั่นละมัน หอบคน
นี่มันไป
หัวบ่
ใช่ล่ะ
มาคนนะบอก มาเถิกตัวนี้นะ มาแม่อีอ้วนๆ ดำๆ
มีแต่เพียมันบ่
อีเติ้ง อ้าว แยงเข้ามา เอาใส่ถังมันบ่มี
แยงเข้ามา
ถ่ายเข้ามาเลย
ครับ
แม่สุกทุนมาทางนี้
โอ้ย
มาทางนี้
เอ๊ะ
มันเหรอ บ่ติ
มันไปนั่นละ
เฮ้ยนะ บ่เห็นมันนะ กวดเฉย
นั่น ตาเขามันขุดได้อีหลีเว้ย มันขุดได้อีหลีเว้ย
เออ ได้ ได้ ได้อยู่ มันหมานเด้อ มันหมานเด้อ
นี่มันเหลือกระตา
อ๋อ ได้อยู่นะครับ โอ้ หลาย
โอ้ย สับนี่
Preview.